การตลาดสูงวัยไม่ใช่ old day fashion แต่มันเป็นการตลาดสูงวัยในยุคอนาคต
แล้วก็ตลาดนี้น่าสนใจมีความสำคัญในเชิงธุรกิจก็เรื่องหนึ่งแต่ว่ามีความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาประเทศและสังคมด้วยครับ
เป็น Blue Ocean มากๆถ้าวันนี้ถ้าเกิดดูแล้วธุรกิจเราขาดการเติบโตนะพี่คิดว่ามองหาการเติบโตต้องเริ่มมองตรงนี้เพราะว่าตลาดมันจะใหญ่
ครับ ครับ ซื้อได้เพราะมีสตังค์ซื้อซ้ำเพราะขี้เกียจคิดอะไรใหม่ๆ
อืม
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือว่างไปบอกเพื่อนให้มาซื้อได้ด้วยสี่สิบนี่ต้องกลางคนแล้วเหรอครับ
เกิด <laughs> เลย
สี่สิบ นี่เราสองคนนี่ประมาณสี่สิบเรา
สี่สิบเหรอ
อ๋อยังครับผมเด็กกว่าอาจารย์นิดนึง
รู้สึก <laughs> ปีปีเดียวเอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ bizgenius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดครับเจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาทุกวันจันทร์สี่โมงครึ่งติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวเศรษฐกิจจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ บิซคลาส ดอท คอม วันนี้พิเศษครับเพราะว่ามีแขกในรายการของเราโอกาสของสังคมผู้สูงอายุรวมไปถึงข้อมูลเชิงลึกเรื่องของวิถีคิดและก็พฤติกรรมผู้บริโภคของผู้สูงอายุเป็นอย่างไรมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังเราได้รับเกียรติจากคุณวรรณา สวัสดิกุล ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง silveractif นะครับปัจจุบันมีเพจที่คนตามอยู่เยอะเลยครับชื่อว่า Count Up สวัสดีครับคุณวรรณาครับ
สวัสดีค่ะ
พี่วรรณาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเล็กวันนี้เราอยู่ไกลกันจังเลย
ฮะมีพี่วรรณามาขั้นกลาง
<laughs> ปกติอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกันครับพี่วรรณาครับคือ
ยินดีค่ะ
จริงๆที่วันนี้จะได้พบกับพี่วรรณาเนี่ย พี่วรรณามาในมิติใหม่ปกติในแวดวงการตลาดเนี่ยเรามักจะเจอพี่วรรณาอยู่ตาม corporate อย่างเช่นพี่วรรณาเคยเป็นอดีต ซี เอ็ม โอ ของ Samsung Electronics ประเทศไทยเคยอยู่ในแวดวงของ เอฟ เอ็ม ซี จี Johnson and Johnson อย่างนี้เป็นต้น ดานอนหรือว่าคนไทยเรียกดานอนนะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือ
ใช่
เอ็ม คิว ดี ซี ครับเราก็เห็นพี่วรรณาแวดอยู่ในแวดวงการตลาดอย่างมากมายแล้วคนในแวดวงการตลาดก็รู้จักพี่วรรณาเป็นอย่างดีวันดีคืนดี
ใช่
พี่วรรณาก็บอกว่า passion
<laughs>
<laughs> เรื่องของสูงวัยแล้วก็พี่เมื่อกี้คุณเล็กพูดอะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากพี่ที่เขา active คือเราเรียกว่าโยคือ young old
อือฮึ
ไปอยู่ในเพจเพจหนึ่งชื่อเขาอัพคือคนห้าสิบ up ควรจะเขาดาวบอกใช่ที่ไหนกันคนห้าสิบ up ควรเขา up คือสนุกทุกวันมีเรื่องราว active ใหม่ๆแล้วก็เป็นบริษัทชื่อ silveractif จับตลาดกลุ่มนี้โดยตรง
ค่ะ
วันดีคืนดีก็คุยกับพี่วรรณาก็บอกว่าจับตลาดกลุ่มนี้แล้วอยากได้ข้อมูลดีๆเนี่ยก็ หาความร่วมมือและเราเป็นนักวิชาการพี่วรรณาเก่งด้านนี้แล้วเราก็มีสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยงั้นก็เลยกลายเป็นภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาร่วมกับสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยและ silveractif ครับ
ครับ
ทำเรื่องของงานวิจัยขึ้นมาเรื่องหนึ่งเป็นงานวิจัย White Paper เอ๊ะที่บอกว่าสูงวัยสำคัญสูงวัยเป็นอย่างนั้นสูงวัยเป็นอย่างนี้แล้วคิดไปเองเนี่ยอะไรเป็นตัวเลขที่แท้จริงกันแน่ทำบุญทุกวันชอบทำบุญแก่แล้วยังไงก็ต้องทำบุญ
ฮะ
จริงหรือเพราะเราก็เห็นอย่างพ่อแม่ผมก็ไม่ได้ทำบุญทุกวันนะบางวันก็ไปเที่ยวนะสนุกสนานอะไรกันไปวันนี้มาเปิด White Paper โดยพี่วรรณาครับ
ครับคงต้องถามพี่วรรณาว่าเวลาเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
บอกว่าใครเป็นคนสูงวัยเนี่ยเขาดูจากไหนฮะดูจากบัตรประชาชนดูจากอะไรพฤติกรรมมองยังไงดีว่าเป็นคนสูงวัย
คือจริงๆพอเราถามไปใน white paper เพราะตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันสำหรับตัวเองนะคะตัวเองเนี่ยตอนอายุเลขสี่รู้สึกเฉยๆเป็นผู้ใหญ่เนาะแบบกลางคนปลายๆเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลยพอฉลองวันเกิด
สี่สิบนี่ต้องกลางคนแล้วเหรอครับ
<laughs> เลย
สี่สิบนี่เราสองคนนี่ประมาณสี่สิบเรา
สี่สิบเหรอ
อ๋อยังครับผมเด็กกว่าอาจารย์นิดนึง
รู้สึก
<laughs>
<laughs> ปีปีเดียวเอง
เอามันทำไมล่ะครับพี่วรรณาครับ
<laughs> ครับ
วัยรุ่นตอนปลาย
ครับ
น่ะพอวันเกิดครบรอบห้าสิบปีชักเริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยเลขห้ามาแล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยพอเริ่มเลขห้าเนี่ยคนเริ่มมี awareness แล้วว่ากำลังก้าวเข้ากำลังก้าวเข้านะจริงๆเลขห้าเนี่ยเราเรามีศัพท์เรียกเราเรียกว่าวัยวัยเตรียมตัววัย prepare คือวัยเตรียมตัวยังไม่เข้า
ห้าสิบนี่คือต้อง prepare แล้ว
ใช่ prepare บางคนบางคนไปคุยด้วยเนี่ย prepare ตั้งแต่สี่สิบกว่าเนี่ยเราเคยทำอ่ะเราก็ถามว่าเอ้ยเขายังเพจเราอายุไม่ไม่ห้าสิบขอเข้ามาจอยด้วยได้ไหมหรือกิจกรรมอย่างเงี้ยแล้วบอกเอ้าทำไมรีบเข้ามาเขาบอกเขาต้องการ prepare ต้องการเตรียมตัวนะคะทีนี้พอเราไปทำ research จริงๆคนก็ไปยึดติดกับวัยเกษียณว่าสูงวัยเนี่ยก็คือวัยเกษียณซึ่งเกษียณคือหกสิบ
ครับ
นะคะก็เลยมีความว่าเออถ้าเกิดเกษียณเนี่ยแปลว่าแปลว่าเข้าขั้นสูงวัยเต็มที่แล้วมันก็จะมีว่าจากเมื่อกี้ prepare เนี่ยพอสูงวัยเนี่ยเขาจะเป็นเริ่มเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางเรื่องของสุขภาพร่างกายจิตใจก็เลยกลับไปถึงคำภาษาอังกฤษที่เรียกว่าเอ่อ repair คือวัยซ่อมแซม
อ๋อ
ซึ่งเหมือนรถอ่ะเราซื้อรถมาสักพักหนึ่งจะมีช่วงที่แบบเราก็ขับด้วยนี่นั่นเนี่ยแต่พอช่วงที่มันพ้นสามปีสี่ปีห้าปีไปแล้วอ่ะมันเริ่มเครื่องมันเริ่มรวนแล้วมันก็คือวัยที่ต้อง
ครับ
repair
Repair คือพอเราซื้อมาปีสองปีแรกนี่ไม่สนเลยนะรถเนี่ยแล้วพอพอสองปีเป็นต้นไปเราจะเริ่มเอาเข้าไปเตรียมแล้วเข้าศูนย์นู่นนั่นนี่นั่นนี่
ใช่ใช่ ใช่ เหมือนเหมือนคู่นี้ใช้ชีวิตแบบแบบไม่ต้องระวังไงนะแต่พอวัยวัย
อ่า
repair เนี่ยทำอะไรบ้างเริ่มทำไม่ได้แล้วใจอยาก แต่กายไม่ให้
แปลว่าพี่วรรณากำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประมาณสี่สิบปลายห้าสิบเนี่ยเริ่มคิดได้แล้วเพราะว่ามันมีของต้อง prepare
ใช่ ถ้า ใช่ถ้าคุณ
ครับ
prepare ดี คุณ repair ช้าหน่อย เหมือนเหมือนรถ
อ่า
maintenance ดี คุณก็ซ่อมช้า
ครับอย่าง prepare เนี่ย prepare เรื่องอะไรบ้างครับใหญ่ๆครับพี่นาครับ
คือถ้าจะบอกเลยว่าถอยกลับไปที่ white paper นะคะก็จะบอกเลยว่า แล้วถ้าเกิดคุณในอายุเข้าขั้นเข้าสูงวัยแล้วเนี่ยความสุขที่สุดเนี่ยคุณดูจากอะไร
ครับ
คำตอบเดียวเลย แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือสุขภาพ
ที่แข็งแรง
ใช่ นั่นคือความสุขสุดยอดแล้ว
อโรคยาปรมาราภาเนี่ยนะที่แบบว่าเป็นเป็น
ใช่ช่วงนี้เห็นชัดที่สุด
พุทธศาสนาสุภาษิตที่เราคุยครับ
ช่วงนี้รู้สึกที่สุดเลย เพราะอย่างเช่น เริ่มเดินขึ้นบันไดแล้วทำไมมันปวดเข่า
ครับ
นะเริ่มทำกิจกรรมบางอย่าง พี่จำได้สมัยก่อนกระโดดลงจากโต๊ะพี่กระโดดลงได้ ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้กระโดดไม่ได้ ห้ามกระโดดเด็ดขาดเออมันก็จะเริ่มมีเรื่องของสุขภาพ
ครับ
สุขภาพเป็นเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
สุขภาพมีแบ่งเป็นสุขภาพกายกับสุขภาพใจ คนชอบคิดว่าสุขภาพกาย เพราะว่าเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น แต่จริงๆที่เบิร์นเอาท์คนวัยนี้มากๆเนี่ย สุขภาพใจ
อ้าวไม่ใช่แค่วัยรุ่นหรอที่มีเรื่อง depression
ไม่โอ้สูงวัยเนี่ยอยู่กับตัวเองมากๆ เหงา เพจเราเราต้องบอกว่าอยู่กับเราไม่เหงาไม่เอาไม่ตกยุค
เออดูเก๋จัง
อ๋อ
ใช่ เพราะไม่งั้นความเหงา ทำให้แบบเหมือนพอลูกโตเงี้ยชีวิตก็จะแบบเหงามากขึ้นเหมือนแล้วแล้วพอวัยเกษียณเนี่ยเขาจะเริ่มไม่ทำงาน การไปทำงานเนี่ยถึงแม้งานจะหนัก แต่คุณได้ออกไปเจอ ไปกินข้าวกลางวันไปเจอนู่นเจอนี่ ระบบการทำงานของสมองมันเอ็กซ์ไซส์อารมณ์ก็เอ็กซ์ไซส์ต่อให้เป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์ไม่ชอบใคร ก็ยังเรียกว่ามีอารมณ์
อ๋อ
อ๋อมันจะมีคำคำหนึ่งครับพี่วรรณาอาจารย์เอกครับที่ฝรั่งชอบพูดกันคือรังที่ว่างเปล่าหรือว่า
พอ
empty nest
อืมใช่ใช่ใช่
ลูกๆโบยบินไปหมดแล้วอ่ะ
อืมก็เลยเหงา
ใช่ใช่
อ่า
อ๋อ เพราะงั้นประเด็นเรื่องสุขภาพจึงสำคัญและประเด็นที่นอกจากสุขภาพเนี่ยต้อง
ใช่
prepare เรื่องไหนเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ทัศนคติในการใช้ชีวิต
อ๋อ
อ่าคือ
attitude
attitude นะ attitude มันดีมันดู
ครับ
abstract มากๆเลย แต่สำหรับวัยนี้แล้วพี่เชื่อว่าวัยรุ่นเราเคยพูดกันเล่นๆว่า ห้าสิบ เนี่ยมันคือเบญจเพสรอบสอง
ครับ
เพราะเบญจเพสรอบแรกคือ ยี่สิบห้า ใช่ไหมก็เริ่มอารมณ์เปลี่ยนแปลง ร่างกายเปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนมาอย่างพลุ่งพล่าน
ครับ
พอเริ่ม ห้าสิบ ฮอร์โมนเริ่มหมด
อืม
ร่างกายเริ่มมีปัญหา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นวัยเบญจเพสรอบสองที่เราต้องเตรียมตัวเตรียมชีวิตและเตรียมจิตใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นทัศนคติในการใช้ชีวิตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนจริงๆ แต่ว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย พี่ว่าเอ่อเหมือนไม่ค่อยชอบเรียกว่าสูงวัยอาจจะสูงวัยเนี่ยเอ่อเขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ทัศนคติในการใช้ชีวิตสื่อต่างๆ ช่วยมากเลย ตอนนี้ในเพจนะคะ เวลาคนที่เขามาพูดคุยกันเนี่ยเขาจะภูมิใจมากเลย ถ้าเขาทำอะไรที่ แบบไม่ต้องอายเด็กอ่ะ คือเขาเขาไม่มีอะไรเสีย เขาจะแบบเต็มที่กับมัน เขาโชว์ซิกแพคให้ดู อายุเจ็ดสิบ
อ๋อ
ภูมิใจมาก เขาเล่นเซิร์ฟ
ครับ
กับลูกเขาเล่นได้ เขาไถสเก็ต คือเป็นเรื่องความสามารถที่อยากจะทำอะไรทัศนคติในชีวิตมันดีขึ้น
เหมือนเห็นใน TikTok มีคุณแม่กับคุณลูกหลายคู่เลยที่
อืม
ฮะ
เต้นพร้อมกัน
เออใช่
แล้วมันมีความสุข มีประเด็นที่ไม่ใช่แค่เอาไปโชว์คนทั่วไปนะเขาจะเอาเนี้ยไปโชว์เพื่อน
ใช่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 
โชว์เพื่อนที่ผมเห็นเนี่ยเพราะว่าแม่เพื่อนนะ <laughs> เต้นด้วยกันนะ แล้วสั่งลูกให้เอามาโชว์เพื่อนด้วยเขาภูมิใจเออ
ใช่ใช่ มันเป็น relationship ทัศนคติมันมันมันเรื่องที่สำคัญมากตอนคือ relationship
ครับ
ระหว่างคนในครอบครัว หรือบางทีระหว่างต่างเจนในที่ทำงาน ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นอีก topic ใหญ่ๆเลย
ครับ
เพราะว่าต่างเจนคิดต่างกัน แต่ว่าอยู่ร่วมกันยังไงให้มีความสุข
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของสุขภาพเรื่องหนึ่งต้องเตรียมสองทัศนคติต้องเตรียมแล้วเรื่องการเงินพวกนี้เนี่ยก็ให้ความสำคัญไหมครับพี่นา
ใช่ อืม คือ เขาให้ความสำคัญแต่วัยนี้เราเรามีคุยกับ เอ่อ president ของทาง ที ที บี ก็เป็นความรู้ใหม่ของเราเหมือนกันว่าจริงๆวัยนี้เขาเรียกว่าเป็น accumulative wealth ก็คือเป็นความมั่งคั่งที่สะสมมา
ครับ
ครับ
แปลว่าทำงานมาหลายปีก็จะมีเงินสะสมแล้วถ้าเป็น
อืม
Gen X เนี่ย Gen X เนี่ยจะมีพฤติกรรมของการเก็บเงินเก่ง
อ๋อ
saving นะ Gen Y ตอนนี้คือใช้เงินเก่ง
ครับ
อ่าเดี๋ยว Gen Z ว่ากันอีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้น Gen X เนี่ยมันจะมีเงินเก็บที่ค่อนข้างเยอะประกอบกับส่วนใหญ่ก็จะรู้กันว่า Provident Fund ที่ทุกคน โดนตัดโดนตัดกันทุกเดือนเนี่ย อายุ ห้าสิบห้า คุณเอาออกมาใช้ได้เต็มที่แล้ว
ครับ
นะก็จะได้เงินก้อนใหญ่ๆมาเลย การเงินเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องมีเงินหรือไม่มีเงินส่วนใหญ่นะแต่มันก็จะมีคนที่ยังมีหนี้อยู่แต่จาก research บอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วมีเงินเก็บ
ครับ
นะปัญหาที่ตามมาคือ จะทำยังไงให้มี passive income ในวันที่ตัวเองไม่ได้ทำงาน
อืม
เพราะว่าเงินที่มีอยู่อ่ะมันร่อยหรอ
ครับ
แล้ว เก่งแต่เก็บ ใช้ยังไม่เป็นหรือบริหารใช่ลงทุนไม่เป็น
เก่งเก็บอ่า เอ๊ะพี่นาพูดอย่างเงี้ยมันทำให้เห็นโอกาสทางธุรกิจหลากหลายมากเลยคืออย่างเช่นสุขภาพเราก็คิดว่าสุขภาพก็คือไม่ไม่ผิดจากที่คาดเดาแต่พอลงไปลึกไปเจอสุขภาพใจ
ครับ
อือฮึ
แปลว่ามันมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ My Wellness เกิดขึ้นพอคุยเรื่องของการลงทุนมันไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการออมมันเป็นเรื่องของการสร้างความงอกเงยดังนั้นมันจะกลายเป็น
ใช่
investment ไม่ใช่ saving อะไรเงี้ยคือคือมันมี insight พวกนี้ที่เราได้มาจาก white paper ครั้งนี้ทีเดียวครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะอย่างที่บอกคือแล้วแล้วมันแล้วมันไม่ใช่อยู่แยกกันนะเวลาเราดู white paper white paper ที่ชอบคือเวลาเรามาทำวิเคราะห์เนี่ยเราเอามันมา synergize กันเรื่องมันต่อเนื่องกันอย่างเช่นเขาจะบอกเลยว่าเนี่ย health is wealth dilution ก็คือเงินที่คุณมีทั้งหมดถ้าคุณสุขภาพไม่ดี
อ๋อ
หมด
อ๋
อันนี้จริงเลยฮะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตยกตัวอย่างอีกอย่างนึงที่คนที่คน underestimate ไปคือคนคิดว่าอ่ะหกสิบไม่ทำงานแล้วในอดีตมีตังเหลืออยู่ไปอีก สิบยี่สิบ ปี พอแล้วเดี๋ยวนี้อายุยืน อยู่กันเป็นร้อยปีเพราะฉะนั้นหกสิบนี่เกินมาครึ่งทางนิดเดียวเอง
อืม
ไอ้เงินที่มีอ่ะไม่รู้จะอยู่ต่อครึ่งทางหลังไหวไหมยังมีความสุขนะไม่งั้นเราจะมาลำบากตอนแก่กัน แถมถ้าเกิดได้โรคภัยไข้เจ็บมาด้วยเพราะไม่ไม่ prepare ให้ดีไอ้ที่จะอยู่อีกสามสิบปีมีเหลือจ่ายจ่ายแค่ห้าปีเองแล้วก็อยู่ในสภาพที่ทำงานไม่ได้แล้ว รายได้มันมันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้ใครที่คิดว่าเฮ้ยเกษียณแล้วเรามีเงินเก็บเนี่ยถ้าไม่หาวิธีเนี่ยมันจะเป็น concern มากเลยเรื่องของการเงินวันนี้ยังไม่เจอแต่เมื่อไหร่ที่เงินมันร่อยหรอไปเพราะเรามีปัญหาสุขภาพเนี่ยหรือการครองชีพที่มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจะเจอปัญหานั้น
ฮะ
ครับ
แล้วประเทศเรากำลังก้าวไปสู่ตรงนั้น
ก็เป็นความเดือดร้อน อันนี้ก็เป็นมุมเชิงนโยบาย ทีเนี้ยพอได้ข้อมูลจากพี่นามาว่าเขามีเงินเก็บอยู่ เงินเก็บกับเงินที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือเงินที่มี แล้วเงินที่ใช้ล่ะครับ พฤติกรรมของการใช้เนี่ยพี่นาไปเจออะไรมาบ้างครับ
คือเราถามเขาว่าเอ๊ะ ทุกวันนี้เอาตัวเองด้วยนะเพราะตัวเองก็เข้าขายพอเราไม่ได้ออกงานออกสังคมมากๆเราไม่ได้ทำงานองค์กรเนี่ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายทางสังคมมันจะลด
อ๋อ
อ่าแต่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ใส่ซอง
<laughs> ใช่ใส่ซองปาร์ตี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี่ต้องมีทุกทุกเดือนเพื่อให้กำลังใจลูกน้องเออ
<laughs> คุยกับเพื่อนเลี้ยงเพื่อนนี่ครับ ครับ ครับ
มันก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพถูกไหมคะแล้วก็
สุขภาพก็ยังมาอันดับหนึ่งอยู่ครับ
ใช่แล้วก็ถามเขาว่าเอ๊ะเขายังไปช้อปปิ้งอยู่ไหม
ครับ
เขาบอกว่าช้อปปิ้งนะแล้วเขาซื้อด้วยตัวเองเขายังไม่ได้ให้ลูกหลานซื้อให้ในวัยที่ห้าสิบ หกสิบเนี่ยยังไปช้อปปิ้งเองเดี๋ยวนี้หกสิบห้าก็ยังช้อปปิ้งเองอยู่
ครับ
ครับ
แล้วก็เเขาก็บอกว่าหนึ่งครั้งที่เขาซื้อเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยพันหนึ่ง
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
อ่าต่อการช็อปถูกไหม คะ
basket size เนี่ยกำลังโอเค
ใช่ใช่แล้วก็ มักจะเจอพออายุเยอะเนี่ยจะมีใครคนใดคนหนึ่ง ไปก่อนก็คือจะเหลือคนเดียว
ครับ
สังคมมันจะเล็กลงครอบครัวมันจะเล็กลงก็จะจะอยากซื้อของใช้เพื่อตัวเอง
ครับ
ไม่ได้ซื้อเผื่อลูกเผื่อหลานเผื่ออะไรแล้วไม่เหมือนตอนที่มีลูกเล็ก
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ซื้อแบบช้างใหญ่อะ
ๆไม่ได้ซื้อช้างใหญ่
อ๋อ อย่างเช่นเอ่อทำให้ผมถ้าถ้าทำให้อ่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นภาพตามกันคือสมัยเป็นแม่บ้านอายุสักสี่สิบปีหรือสามสิบปลายเนี่ยซื้อของแพ็คใหญ่ๆจากห้างค้าปลีกที่ขายส่งหรือขายส่งแล้วก็เอามาใช้กันหลายๆเดือนตอนนี้ใช้ยังไงก็ไม่หมดอ่ะใช้ตัวเองคนเดียวสักเดือนหนึ่งก็พอ
อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่แล้วก็อยากได้อะไรที่มันเนื่องจากใช้คนเดียวอ่ะอยากอยากได้ไซส์ไซส์เล็กๆอย่ามาเป็นหูขวดใหญ่ๆไม่รู้บางทีนะพี่ซื้อแป้งหรือซื้ออะไรขวดนึงใช้ไปสามเดือนใช้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ เนี่ยตัวเลขมันออกมาหมดเลยนะคุณเล็กที่พี่นาเล่าให้ฟังเนี่ยคือเล่าพี่นาเล่าเป็น
ฮะ
story แต่ว่ามันมีตัวเลขที่เป็นสถิติ
Data
back up หมดเลยว่า individual size ชนะ อย่างเงี้ยคือเราจะรู้ว่าหยิบอะไรไปขาย
ใช่
ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูล insight
ใช่
ครับแล้วเรื่องแพ็คจำได้ว่าผลที่ออกมาเนี่ย สนใจ Packaging เป็นพิเศษด้วย
มากมากนะคือ packaging เนี่ยบอกเลยว่าคือตอนแรกก็เอ๊ะ packaging ยังไงคือคนจะคนจะแบบ overlook ตรงเนี้ยไปสนใจว่าทำ product อะไรดี แล้วก็ product ที่มีอยู่ก็จะใช้เนี่ย packaging เดิมๆเอามาใช้
ครับ
พี่ยกตัวอย่างอย่างขวดน้ำเนี่ยน้ำดื่มเนี่ยนะตัวเองมีประสบการณ์เลยขนาดเป็นคนออกกำลังกายแข็งแรงนะแต่ว่าบางคนไม่ได้แข็งแรงทุกทุกอย่างเนี่ยอย่างเช่นน้ำดื่มเนี่ยการเปิดฝาน้ำดื่มอะสำหรับคนอายุเยอะมีปัญหามากเลย มันแน่นมันหมุนไม่ได้กล้ามเนื้อมันเริ่มไม่มีแรงแล้วอะ
จริงครับ
อ๋อที่แม่ชอบบอก
แม่ผมเองเนี่ยแหละครับ
เออใช่ไหม
ชอบบอกว่าแล้วเปิดขวดให้หน่อยเนี่ยที่งงๆว่าแม่จะอ๋อ
<laughs> แม่ผมเองเนี่ยอ๋อบางทีทำไมแม่ไม่เปิดเองคำตอบคือแม่เปิดไม่ค่อยไหว
ไม่ไหวแล้วเขาก็เลยอยากได้แพคเกจจิ้งที่แบบออกแบบมาเพื่อ
เออ
อ๋อ
เขาเปิดง่ายๆ
เราก็ไม่เคยคิดนะก็เห็นว่านึกว่าแม่แบบขี้เกียจ
รักรักแม่เปิดขวดน้ำให้แม่
เออ
ครับ
<laughs> แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพเช่นเมนูอาหารเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้เพิ่งเล่าให้คุณเล็กฟังว่าโอ้ไปร้านอาหารเนี่ยถ้าไม่เอาแว่นไปเนี่ย รู้สึกแว่นสายตายาวไหม
ครับ
ชีวิตนี้ไปกินอาหารไม่อร่อยเลยเพราะว่าก็จะมีคนรอบๆโต๊ะหรือหรือพวกบริกรถามว่าเออไม่ทราบจะสั่งอะไรคะแล้วเปิดเมนูอ่านไม่ออก
และก็ไม่กล้าบอกด้วย
ไม่กล้าบอกด้วย
ครับ
แล้วแล้วก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็มา
อืม
แหวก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 เอาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
นึกออกไหม
เอา ที่อ๋อเนี่ยเพราะว่าเห็นพฤติกรรมคนใน
ฮะ
อืม
ครอบครัวที่ถ่ายรูปถ่ายถ่ายรูปเมนูทำไม
แล้วมานั่งซูม
เราก็ไม่ได้คิดว่าเขามองไม่เห็น
ใช่ ใช่
ฮะฮะ
ครับ
ใช่ก็มีมีหลายๆอย่างแล้วเมื่อกี้สินค้าที่เขาซื้อเปลี่ยนไปนะ
ครับ
เปลี่ยนไปแล้วพวกนี้คือพอพอชอบ white paper นี้มาพอเปลี่ยนไปปุ๊บกลับไปคิดถึงพฤติกรรมเพราะเรามีมี focus group แล้วก็มี community ของของในเพจเนี่ย
ครับ
เราก็จะบอกว่าสินเพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นในตะกร้าเขาที่ซื้อห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแหละ
ครับ
เขาซื้ออะไรบ้างเขาก็ซื้อซื้อข้าวก็เลือกเลยนะว่าข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าแล้วเขาก็ซื้ออะไรซื้อพวกเอ่อเครื่องดื่มบำรุงที่เป็นพวกรังนกเป็นอะไรเงี้ยแต่มาอยู่อันนึงผุดขึ้นมาเป็น number two ของการซื้อเยอะซึ่งตกใจเลย
ครับ
ว่าเอามายังไงเนี่ยอาหารสัตว์
อ๋อ
อาหารสัตว์ซื้อพออายุเยอะซื้อเพิ่มขึ้นพบว่าแล้วเมื่อวันก่อนเพิ่งลงคอนเทนต์หนึ่งไปในเพจเรื่องเออเป็นวันวันสัตว์โลกวันวันสุนัขโลก
ครับ ครับ
ก็เลยรู้ว่าอ๋อพออายุเยอะลูกไม่ได้อยู่ด้วยก็เลยมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน
ไม่ไม่ empty nest แล้ว
ใช่
อืม
สุนัขเข้ามาแทนที่
อืม
เป็นลูกคนใหม่
ใช่ใช่แล้วก็อันนี้ก็ relate to packaging อีกแล้วก็ relate to การช้อปปิ้งเหมือนกันก็คือเนี่ยกำลังบอก retail หลายๆเจ้าว่า อย่าคนที่ทำสินค้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องมีออนไลน์เพราะว่าวัยนี้ช็อปออนไลน์ด้วย
อ่านี่แหละกำลังจะถามพี่นาว่าซื้อแล้วเขาซื้อที่ไหนเมื่อกี้ซื้ออะไร
อืม
ซื้ออะไรแต่ซื้อที่ไหนซื้อออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าซื้อทั้ง คือ majority ยังซื้อออฟไลน์แล้วก็ซื้อออนไลน์ออนไลน์นี่พอตอนโควิดมาพี่ทำออนไลน์สมัยก่อนอยู่เทสโก้เนี่ย
ครับ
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 อุ้ยออนไลน์ penetration สิบเปอร์เซ็นต์ ดีใจตายแล้วเดี๋ยวนี้สำหรับคนวัยนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ซื้อออนไลน์อึ้งเลย แล้วก็เออก็ make sense เพราะเขาแต่แต่แต่อย่าบอกนะว่าอ๋อเพราะคนชอบคิดว่าเออคนอายุเยอะเดินไปห้างไม่ไหวเลยซื้อออนไลน์ไม่ใช่ เขายังอยากไปห้าง อยากไปซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
ด้วยเหตุผลคืออยากเจอคน
ได้ออกจากบ้าน
อ๋อ
ได้พูดคุยกับแคชเชียร์
อ่าครับ
อ๋อนี่คือ insight insight ไม่ได้จะไปซื้อของ
เป็นเป็นเรื่องของจิตใจ
insight คือจะไปเจอคน
ใช่เพราะว่าอยู่บ้านทั้งวัน
ครับ
การไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตออกไปเดินตลาด จะได้สังสรรค์จะได้พูดคุย
อืม
คือมันมีเรื่องของ relationship เรื่องของเมื่อกี้ที่บอกเรื่องของสุขภาพใจเรื่องของ mental wellness ต่างๆ
ครับ
เข้าไปเข้าไปสอดแทรกอยู่ในนั้น
อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอในเรื่องของสถานที่ซื้อเนี่ยก็คือเรื่องของร้านยา
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
คือจริงๆ คนอายุเยอะถามว่าชอบไปโรงพยาบาลไหมไม่ชอบ
ครับ
แต่ถ้ามีปัญหาสุขภาพ หรือว่ารู้สึกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพหนึ่งจะไปร้านยา เพราะร้านยาเนี่ยสำหรับวัยนี้เลยกลายเป็น strategic channel ขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าร้านยาเนี่ยมีคนที่
อ่า
someone ที่เขาคิดว่าเอ้ยมีความรู้เภสัชกรเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนที่ดีของเขาเลย เพราะฉะนั้นร้านยาเนี่ยสินค้าหลาย
ครับ
ๆ ตัวเลย ที่จะขายสูงวัยก็จะเริ่มเริ่มเข้าไปคุยกับร้านยา ซึ่งร้านยาเป็นอะไรที่ยัง untap มาก ๆ
ร้านยาเนี่ยจริงๆแล้วเภสัชจะมีเวลาคุย มากกว่าร้าน ที่เป็นร้านค้าปลีก Modern Trade เพราะว่า Modern Trade ได้แค่แคชเชียร์จะหาเรื่องคุยกับเภสัชเนี่ยและยิ่งเป็นคนมีความรู้ด้วยมีความรู้หลากหลายก็กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างที่พี่นาบอกเป็น
ใช่ ใช่ อืม
strategic channel ที่อาจจะเกิดขึ้นและร้านยาในประเทศนี้
ใช่ใช่
สองหมื่น
ฮะ
เยอะกว่าห้างสะดวกซื้อทั่วไปอีกครับ
ใช่ใช่ ในซอย
ร้านยานี่แหละจะเป็นเพื่อนใหม่ของพ่อแม่เรา
ครับ
ใช่เขารู้จัก
เภสัชกรนี่แหละฮะอ่า
เผลอๆเขารู้จักสุขภาพพ่อแม่เราดีกว่าเราอีก
อ๋อเนี่ยนี่คือนี่คือ insight ที่ได้มาสื่อบ้างไหมครับพี่นาครับนอกจากขายที่ไหนแล้วเนี่ยฟังสื่ออะไรมันจะได้ครบหลายๆ
โอเค ได้ได้ได้
P Product Place Promotion ครับ
คือยุคนี้นะโชคดีที่โควิดมาพอดีช่วงนั้นก็คือสื่อหลักๆเนี่ยเป็นออนไลน์
ครับ
นะตอนนี้สถิติล่าสุดเลยนะคะเนี่ยจาก
ครับ
research ครั้งล่าสุดคือ Facebook แซงหน้าทีวีไปเรียบร้อย
ใช่ ทีวีเป็นที่สอง Facebook เป็นที่หนึ่งครับ
ใช่
ที่คนสูงวัยจะดู
ใช่
ฮะ
เนี่ยแล้วแล้วย้ำว่า Facebook ด้วยนะ เพราะว่า เราบอกว่าโซเชียลมีเดียมีหลายอัน คือในแต่ละอันมันมี role ของมันเอง มันมีบทบาทของมันอย่างเช่น ถ้าถามว่าคุณเป็นทีวีจอเล็กของคุณเนี่ยก็คือ Facebook แหละนะเป็นทีวีที่เขาเห็นเขาเขาใช้เขาไถไถดูนู่นดูนี่
ครับ
แล้วเวลาที่ดูเยอะกว่าวัยรุ่นอีกวัยรุ่นไม่เล่น Facebook แล้วตอนเนี้ย
ใช่
เพราะคุณเป็นแบรนด์ที่อยู่ใน Facebook คุณจับ สี่สิบ ขึ้นไป อ่าแล้วก็ ถามว่าจะมีกลุ่มที่แบบ หกสิบ and above ที่บางทียังดูทีวีอยู่บ้างงั้นที่จะไปจับตรงนั้นได้คุณแม่เป็นเหยื่อก็คือเอ่อ
ครับ
direct ที วี
ครับ
ยกหูสั่งคอลลาเจนเองซะอย่างนั้น
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยจะเป็น elder ผู้ชายจะน้อยหน่อยเรื่อง Facebook แต่ผู้ชายเนี่ยเป็นคนผู้ชายอายุเยอะเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ต้องการรู้ข้อมูลอะไรเขาจะหาหาแบบเรื่องนั้นเลยเขาจะไม่ไถไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น YouTube
อ๋อแล้ว
อืม
ผลออกมา Twitter หายไปไหนไม่รู้อะ
อืม
ฮะ
<laughs> เปลี่ยนเป็น X
<laughs> ครับ
อ่า
ครับ
ไลน์ใช้นะคะแต่ใช้สำหรับพูดคุย
ครับ ไม่ได้ใช้หาข้อมูล
ใช่ไลน์จะเป็นแบบโหพี่กล้าท้าเลยไปดูคุณแม่จะมีไม่รู้กี่กลุ่ม
ใช่ ครับเนี่ย
นะคะ
ที่เอามาคุยกันวันนี้คุณเล็กเพราะว่าอยากจะบอกว่ามันเป็นน้ำจิ้มที่เกิดขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ให้เราต้องให้ความสนใจเพราะว่าสังคมจะเปลี่ยนไปแล้วเราจะไม่ใช่
ครับ
aging society ปัจจุบันมัน aging society คือกำลังจะแก่ตอนเราจะเจอ age
ครับ
society คือ
ใช่
สังคมที่สูงวัยแล้วและ super age society ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากครับแต่ว่าพี่นาในช่วงเวลาท้ายนี้เนี่ยครับพี่นาเองตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ silveractif ดูเองเต็มที่
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะพูดคุยกับพี่นานิดนึงเผื่อใครที่คุ้นเคยกับพี่นาในแวดวงการตลาดอยู่ว่า silveractif เองเนี่ยสนใจเรื่องของสูงวัยซึ่งเป็นตลาดน่าสนใจและมี insight เยอะมากแล้วไม่ค่อยเหมือนกับที่เราคิดเท่าไหร่ด้วยแฮะครับ <laughs> silveractif ทำอะไรอยู่บ้างครับแล้วช่วงนี้พี่นาทำอะไรบ้างครับ
คือจริงๆเป็นนักการตลาดแล้วก็เป็นคนชอบทำเรื่องของ transformation พี่จะเป็นแบบคนชอบทำเรื่องที่ท้าทายเรื่องใหม่ๆเหตุผลที่จำเข้ามาเนี่ยเพราะคิดว่าหนึ่งตลาดมันจะใหญ่ในอนาคตเราชอบทำเรื่องใหม่เรื่องที่ใหญ่ๆแล้วก็ต้องทำไม่เหมือนใครเพราะนั้น ambition ส่วนตัว purpose ของแบรนด์นี้เลยเราต้องการจะ disrupt the way ที่คนมองสูงวัยการตลาดสูงวัยไม่ใช่การตลาดที่น่าเบื่อ การตลาดสูงวัยไม่ใช่ old day fashion แต่มันเป็นการตลาดสูงวัยในยุคอนาคตเพราะฉะนั้น silveractif ก็คือมีหน้าที่ช่วยเลือกแบรนด์ต่างๆช่วยบริษัทต่างๆว่าถ้าอยากจะเข้าตลาดสูงวัยในอนาคตก็มาคุยกับเราว่าเราจะช่วยวางแผนให้แล้วเราก็มีแพลตฟอร์มการตลาดด้วยประสบการณ์ที่พี่มีตั้งแต่ insight ไปจนถึง ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยเราช่วยได้ทุกจุดเลยนะคะแล้วก็อยากให้ประเทศเดินข้ามตรงนี้ให้ได้ ยังมันมีปัญหาเหมือนกันอย่างเช่น น้องที่เป็นนักการตลาดหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจบางทีอายุน้อยพออายุน้อยปุ๊บเนี่ยก็จะมองไม่เห็นฝั่งนี้แล้วก็จะมองฝั่งนี้เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วก็จะไม่ข้ามมาแต่วันที่ประเทศเราประชากรมันข้ามไปแล้วอ่ะเดี๋ยวจะตกรถเอาถ้าไม่รีบมา
แค่ insight อย่างเช่นไม่อยากจะบอกน้องที่มาเสิร์ฟอาหารว่าฉันมอง
ไม่เห็น
เมนูไม่เห็น
ครับ
เนี่ยคือเรื่องพวกนี้แล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าฉันอายและไม่มีวันได้ข้อมูลนี้ถ้าไม่รู้ครับประเด็นพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าก็เลยมีความสำคัญ ได้คุยกับพี่นาหลังบ้านบอกว่า silveractif นี่เหมือน enabler นะเหมือนเหมือนปุ่มถ้าท่านยังหาปุ่มกดแล้วเข้าสู่ตลาดสูงวัยไม่เจอก็มากดที่ปุ่ม
ใช่
silveractif ก็ได้ครับก็เป็นเรื่องน่าสนใจแล้วก็ทำข้อมูลร่วมกันทางฝั่งจุฬาเองก็จะร่วมมือกับ ที เอ็ม เอ แล้วก็พี่นาแล้วเราก็จะมีการคุยกันครั้งใหญ่ในเรื่องของ
ครับ
เป็นเรื่องของ Insight ของสูงวัยทั้งหมดเลยที่มาจาก White Paper ของเราและเรื่องอื่นๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยากให้สื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านลองติดตามดูแล้วก็ตลาดนี้น่าสนใจมีความสำคัญในเชิงธุรกิจก็เรื่องหนึ่งแต่ว่ามีความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาประเทศและสังคมด้วยครับ
เป็น Blue Ocean มากๆ
ครับ
ครับ
ถ้าวันนี้ถ้าเกิดดูแล้วธุรกิจเราขาดการเติบโต ไอ้ตรงนี้แหละจะทำให้คุณเติบโตแล้วมันก็จะไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่จะไปไม่ไปทับธุรกิจเดิมนะพี่คิดว่ามองหาการเติบโตต้องเริ่มมองตรงนี้เพราะว่าตลาดมันจะใหญ่
ซื้อได้เพราะมีตะตังซื้อซ้ำเพราะขี้เกียจคิดอะไรใหม่ๆ
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือว่างไปบอกเพื่อนให้มาซื้อได้ด้วย
อ่า
<laughs> เวลาเยอะ
นี่ มันก็เป็นเสน่ห์ของธุรกิจของตลาดผู้สูงอายุแล้ววันนี้น่าจะเห็นภาพเยอะพอสมควรนะครับและเชื่อว่าเดี๋ยววันข้างหน้าจะมีรายละเอียดจากตัว White Paper ที่ทำร่วมกันระหว่าง silveractif ทางจุฬาแล้วก็ ที เอ็ม เอ ด้วยนะครับรอฟังแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนรอขยายความออกไปบอกเล่ากันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณวรรณา สวัสดิกุล ซี อี โอ and Co-founder ของ silveractif แล้วก็ไปติดตามได้ที่เพจ Count Up นะครับขอบคุณพี่วรรณานะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุก
พี่วนาครับ
ครับผมอาจารย์เอกพี่วรรณาลาไปพร้อมกันนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ